สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยจะมาสาธิต การหลนปูนาดองนะคะ ที่ดองเกลือนะคะ วิธีทำนะคะ ใส่กะทิ ใส่หางกะทิลงไปอะค่ะ200 มิลลิกรัมค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนค่ะ แล้วก็ใส่ ปูที่ดองเกลือนะคะ ปูนาลองเกลือลงไป 5 ตัวนะคะ แกะกระดองนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปด้วยค่ะ 5 ตัวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ ข่าหั่นซอยเป็นแว่นนะคะ 10 แว่นนะคะ แล้วก็ใส่ตะไคร้หั่นซอย 1 ต้นนะคะ ซอยเล็กๆนะคะ 1 ต้น ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่หัวหอมแดง 5 หัวหั่นซอยค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่พริกจินดา สด 10 เม็ดใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ พริกอ่อน 10 เม็ดนะคะ หั่นเป็นคำๆนะคะ อย่างนี้นะคะพริกอ่อนค่ะ หั่นเป็นคำๆ แล้วก็ใส่หัวกะทิไป 2 ช้อนโต๊ะก่อนค่ะ แล้วก็คนนะคะ คนไปค่ะ คนไปให้เข้ากันนะคะ ปูดอง เค็ม ปูนาดองเค็มนะคะ หลนนะคะ แล้วก็ใส่ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ เกลือ 1 ช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ คนให้ปูสุกนะคะ แล้วก็ พริก ข่าตะไคร้ค่ะ มีรสชาติกลมกล่อมนะคะ เค็มหน่อย ตัดหวานนิดนึงค่ะ หลนปูดองเค็ม ปูนาดองเค็มค่ะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ปูนาดองเค็มหลนค่ะ มีรสชาติเค็ม หน่อยแล้วก็ตัดหวานนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ปูนาดองเค็ม หลนปูนาดองเค็มค่ะ แล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปเลยค่ะ พอใช้ได้ก็ใส่หัวกะทิไป200 มิลลิกรัมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็รอให้เดือดแล้วก็ตักขึ้นนะคะ หลนปู ดองเค็ม ปูนาดองเค็มนะคะ รสชาติแซ่บอร่อยค่ะ มีรสชาติเค็มหน่อย แล้วก็เผ็ดนิดนึง แล้วก็ หวานหน่อยนึงค่ะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ ปูนา หลนดองเค็มค่ะ วิธีทำนะคะ เสร็จแล้วนะคะ